สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทยในชนบทเยอรมันนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องราวที่ เอ่อ อยากจะมาขอความคิดเห็นด้วย มันมีมาในเพจเนาะ ถ้าเป็นเรานี่เราก็คิดไม่ยาก แต่เขาก็อย่างที่บอกนะบริบทของแต่ละคนก็อาจจะมีเป้าหมายที่ไม่แน่ชัด ว่าคุณต้องการมาเพื่ออะไรนะคะ สำหรับหัวข้อนี้ คุณคิดอย่างไร สามีฝรั่ง แต่งงานแล้วให้เราเซ็นสัญญาก่อนแต่งงานว่าเมื่อเขาเสียชีวิตแล้ว เราจะไม่รับสมบัติของเขา จะเขียนอย่างนี้เหรอ แค่ฟังแล้วก็จะไปต่อไหวไหมนะคะ แบบนี้ก็มีนะ เออ เพราะการที่เขามาถามแบบนี้มันจะต้องมีผู้หญิงที่โดน ให้แต่งงานมา หรือกำลังคิดว่า เอ้ย จะแต่งมา ไม่เอาอะไรก็ได้ ถ้าเขาตายนี่คือเขาก็ไม่ให้เลย คือมันชัดเจนกับหนึ่ง ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่เอาเลย แต่ว่าถ้าคุณมีอิสระเสรีอย่างที่บอกความสำคัญอิสระก็คือ ถ้าคุณอาจจะไปมีงานทำหางานทำได้ อันนี้ต้องเป็นผู้หญิงที่เก่งจริงๆ แล้วก็ต้องช่วยเหลือตัวเองได้เยอะ คุณต้องเรียนภาษา คุณต้องรู้ภาษานะคะ แล้วถ้าคุณเซ็นเนี่ย อันนั้นหมายความว่าคุณ ถ้าเกิดเขาตายเขาก็ชัดเจนนะ อันนี้คือสัญญาชัดเจน คุณก็ลองคิดดูว่าคุณเป็นคุณคุณจะคิดยังไง อันนี้เป็นความคิดของเรานะ ถ้าเขาพูดอย่างนี้ สมมุติว่าเราไม่มีทางเลือก สมมุติว่าคุณเลือกไม่ได้ เออ หรือถ้าคุณเลือกได้ แต่คุณเลือกว่า ไม่เป็นไร ฉันไม่หวังสมบัติ เขาตายไปฉันก็ไม่เอาสมบัติ แต่คุณก็จะได้แค่เงินแม่ไม้นะ ถ้าเป็นประเทศเยอรมัน ถ้าคุณประเทศอื่นก็อาจจะไม่ได้ด้วย หรือคุณจะลองเสี่ยงชีวิตของคุณกับ การที่คุณจะมาดูแลเนี่ยมาดูแลผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย ทำอาหารทำความสะอาดบ้าน ทำกับข้าวและสมมติคุณโชคดีคุณอาจจะได้ไปเรียน เรียนนี่ก็ปวดหัวแล้ว แล้วอาจจะได้ไปทำงานอืมทำงานนี่ก็ ทำงานนี่ก็กว่าจะหางานได้ถ้าเราไม่รู้ภาษาอันนี้ก็จะลำบากแต่ถ้าเราอาจจะฉลาดหน่อยแล้วก็ ไม่มีตัวเลือกแล้วอะ ถ้าคุณอยากจะเซ็นแล้วก็มาแบบ ฉันสามารถที่จะทำงานได้ สามารถที่จะมีเงินมา support ตัวเองได้ แต่ อย่างที่บอกถ้าเราไม่รวยเรามาจะมายังไงคะ ก็มาหาผัวต้องแต่งงาน เท่านั้น แล้วเรื่องที่สามีชาวต่างชาติเขาจะขอเราแต่งงานเนี่ย ทุกวันเนี่ย น้อยเปอร์เซ็นต์มากเขาอยากจะแต่งงานแล้วโลกทุกวันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอยู่ยาก อืมอย่าว่าแต่ เราจะมาเข้าประเทศเขาเลย คนในประเทศของเขาเขาก็อยากจะคัดเลือกแบบ ยิ่งมีเรื่องราวก่อการร้ายช่วงคริสต์มาสอะไรด้วยเนี่ย มันก็จะยาก แต่จนๆอย่างเราอยากจะมีแฟนอยากจะมาใช้ชีวิตในยุโรปเราก็ต้องแต่งงาน แต่ในเมื่อ อุปสรรคคือเขาให้เซ็นเนี่ย แต่ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณแบบ มีอิสระที่เขาปล่อยคุณไปเป็นอิสระหางานหาการทำได้คุณอาจจะลำบากตอนแรก แล้วคุณอาจจะเก็บเงินอะไร สามารถ เก็บเงินด้วยตัวของตัวเองได้เนี่ย คุณก็เซ็น แต่ถ้าเป็นเราเนี่ยเราเลือกได้เราไม่เซ็นอยู่แล้ว <laughs> มันไม่ใช่ทางของเราเราไม่เอา มันเสียเวลาชีวิต แล้วเขียนพินัยกรรมบ้าบอแทนที่จะบอกว่า เอ่อ วันที่จดทะเบียนน่ะอะไรที่ซื้อมาด้วยกันน่ะคุณก็จะอาจจะมีส่วนได้บ้างแต่อันนี้เขาเขียนแล้วถ้าเขาตายเนี่ย คุณจะไม่รับอะไรเลยไม่รับสมบัติเขาเลย เพราะเขากลัวลูกเขาไม่ได้เนี่ยเราถึงได้บอกว่าใครที่แต่งงานกับหนุ่มที่เขามีลูก ที่เขามีลูกติด หรือถึงแม้ว่าเขาจะไม่ให้คุณเซ็นสัญญาก่อนแต่งงานให้คุณเขียนว่า เอ่อให้คุณรับมรดกแต่เพียงผู้เดียวเนี่ย ในประเทศเยอรมันคุณก็จะไม่ได้แต่เพียงผู้เดียวค่ะ เพราะ การเขียนจดหมายมันผิดกับ หลักความถูกต้องของประเทศของเขาเขาจะ ไม่มีทางให้คุณได้คนเดียว แล้วอันนี้ยังไม่ต้องไปถึงขั้นนั้นอันนี้เขาเขียนชัดเจนเลยว่าคุณ จะไม่ได้อะไรเลยจากที่เขาตายไป อาจจะเงินแม่ไม้ เออแล้วเราจะดูแลเขาไหมสมมุติคุณเก่งคุณทำงานเองเก็บเงินได้เองก็ดีสมมุติบางคน ทำงานปุ๊บเขาให้ ไม่เปิดบัญชีให้คุณนะบัญชีก็จะเข้าเงินของผู้ชาย คือถ้าเขาตายไปคุณก็จะไม่เหลืออะไรเลยนะเพราะคุณจะไม่มีสิทธิ์อะไรเลย อันนี้เราถึงได้บอกว่าสัญญาก่อนแต่งงานเนี่ยมันมีผล ต้องคิดให้ดีๆ ถ้าบางคนเก่งจริงคือเซ็นนะ คือฉันไม่เอาอะไรของคุณ แต่เขามีความเป็นอิสระ ถ้าเกิดเขาให้อิสระนะ บางคนไม่ให้อิสระ ให้อยู่บ้าน ให้ทำอาหาร ให้ดูแล ให้ปฏิบัติ ให้ผัดวีเรื่องบนเตียงบนโต๊ะบนทุกอย่าง ก็แต่ว่าอาจจะให้เงินเดือน เดือนละหนึ่งหมื่นสมมุตินะ เดือนละห้าร้อยออยหรือเดือนละอะไรก็แล้วแต่ ก็เลือกเอา คุณจะเอาเงินแค่นั้น พอเขาตายปุ๊บเราก็เหมือนตายไปด้วย แล้วจะไปเลือกคนใหม่มันก็จะไม่มีโอกาส เพราะอายุเราก็เยอะแล้ว นะ คุณคิดเห็นอย่างไร คุณจะเซ็นหรือไม่เซ็นก็คอมเมนต์มา บางทีเราก็ปวดหัวเรื่องแบบเนี้ย ปวดหัว